สะอาดได้ยังครับ สะอาดไหมลูก
จัดแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากลูก
จัดมันก็กว่า
กวาดด้วยอ่ะไปตรงไหนไม่สะอาดจัดการเลยวันนี้วันหยุด อ่ะ ถูข้างล่างสิลูกครับ น้องวีครับข้างล่างอะลูกข้างล่างข้างบนถูแล้วครับ อันนี้ต้องเก็บของก่อนนะลูกนะ หน้าทีวีเนี่ยต้องเก็บของก่อนเราต้องใช้ผ้า ไหนผ้าอันเล็กอยู่ไหนลูกผ้าผืนเล็กอยู่ไหนครับ
มาจากตรงนี้
ไหนเก็บหมอนก็เก็บไว้ข้างบน
หมดเลย
โอ้ โหหมอนต้องเก็บไว้ข้างบนสิลูก
มันจะ
จ๋า
ไว้กว่าเจ็บนะ
ครับผม
ไว้กว่า
เก็บตรงไหนครับเก็บตรงไหนลูก
มันจะออกมา ออกตรงนี้ ออกนะ ออก
เอาโซฟามันก็อยู่ของมันดีๆเนาะ
เอาชิคเก้นอยู่ตรงไหน ชิคเก้น ชิคเก้นจ๋า ชิคเก้นอยู่ตรงนู้น
ไหนชิคเก้นเอาไปเก็บตรงไหน
ชิคเก้นเอาไว้ สัตว์อยู่บนตรง นี้
เอาทุกซอกทุกมุมจริงๆ เอาเข้าไป โอ้โห
ไม่จ๋า
จ๋าครับผม
หมดเลย
เราจะออกได้ไหมเนี่ย โอ้สนุกเหลือเกิน อ๋อลูกชายบ้านนี้รู้จักทำงานทำการ
ยกเลย
ยกเลยเหนื่อยหรือยังครับ
ทำเสร็จ
เหนื่อยหรือยังครับ